อันไหนไหม
โน่นี่เออได้นะ
อ๋ออันนี้เหรอ
ยืนอ๋อข้างหน้าใช่ไหม
อ๋อยื่นก่อน
ข้างหน้าไม้โทษที
อย่างนั้นเดี๋ยวผม
ใครใครก่อน
เอาพี่พี่สมดุลก่อนก็ได้เป็น พี่พี่พี่เลยพี่พี่เลยพี่พี่เลยผมผมผมแม่พี่พี่พี่สส
พี่รู้ก่อนเลยเดี๋ยวไม่ครับ ครับผม
ต้นทาง
พื้นที่
ครับสวัสดีท่านสื่อสื่อมวลชนทุกท่านครับผมวันนี้ก็มายื่นเกี่ยวกับเรื่องมีข้อร้องเรียน ของประชาชนในเขตอำเภอฝางแม่อายชัยปราการแล้วตอนหลังก็ได้ มีการเรียกร้องอะไรต่างๆมาเยอะมากมายเรื่องของการ มีการส่วยเก็บเงิน ที่จะมาถ่ายจากมติครม. สี่แสนแปดหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบหก คน ก็ มีการเรียกรับเงินต่างๆก็ตั้งแต่ประมาณ ได้ข่าวคือ ห้าพัน ถึงประมาณ สองหมื่น บาท ก็กลายเป็นว่ามีช่องทางหากินและประชาชนก็เดือดร้อนวันนี้ก็ มายื่นข้อเรียกร้องว่า ให้ดูแลกำกับ เกี่ยวกับการ พิสูจน์สถานะบุคคลก็ไม่อยากจะให้มีเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็มายื่นถึงท่านอธิบดีกรมการปกครองก็ หวังว่าจะให้ท่านได้ประกาศอย่างชัดเจนว่า เราไม่มีการเรียกเก็บเงินแล้วก็รวมถึงระยะเวลาซึ่งมีการบอกว่าจะเอาไป จะจัดทำไม่เกินเดือนกันยายน ก็ทำให้ประชาชนกังวลปีกันยายนหกแปดนะฮะจริงๆแล้วไปถึง เดือนมิถุนาปีหกเก้าฮะ ก็ยังไงก็ต้องขอ ฝากเรียน ท่านอธิบดีว่ายังไงช่วยกำกับดูแลเรื่องนี้ด้วยฮะขอบคุณครับ
ผมเสริมสั้นๆครับก็คือก่อนก็เมื่อสักครู่ครับก็ได้หารือนะครับกับทางท่านท่านอธิบดีกรมการปกครองนะก็
พี่พี่
ก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับเพราะว่าในประเด็นดังกล่าวเนี่ยทางท่านอธิบดีเนี่ยก็จับตาดูอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนในเรื่องของการเรียกรับผลประโยชน์เนี่ยทางกรมการปกครองเนี่ยก็มีคณะทำงานที่จะเข้าไป สืบสวนสอบสวนแล้วก็สืบเสาะหาข้อเท็จจริงนะครับก็เดี๋ยวอาจจะให้ทางท่านอธิบดีกรมการปกครองเนี่ยเดี๋ยวท่านได้ชี้แจงนะครับส่วนประเด็นที่สองก็คือว่าประชาชนจำนวนมากก็กลัวครับว่าเดี๋ยวถ้าเกิดระยะเวลาไม่ทันแล้วเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับก็เบื้องต้นทางท่านอธิบดีก็บอกว่าก็มีกระบวนการนะครับในการติดตามอยู่เพราะว่ารายชื่อ สี่แสน กว่าคนเนี่ยก็มีรายชื่อ ที่ขึ้นทะเบียนไว้อยู่แล้วสำรวจไว้อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดมีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการต่อเนื่องเนี่ยนะก็จะเป็นหน้าที่ของทางกรมการปกครองที่จะต้องนำเรียนทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ขอมติครม.ในการขยายเวลาเองนะครับแต่ก็ยืนยันในตอนนี้นะครับว่าเข้าใจว่า ไม่ต้องกังวลแล้วครับว่า จะต้องมีใครมาเรียกรับตบทรัพย์อะไรนะครับก็ยืนยันว่าไม่ต้องจ่ายครับก็ อาจจะให้ สื่อมวลชนและก็ประชาชนก็อาจจะฟังจากท่านอธิบดีนะครับโดยตรงได้เลยนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับ ครับ ครับสำหรับเรื่องการ แอบอ้างไปหาผลประโยชน์ในการดำเนินการทางสัญชาติ ก็เป็นสิ่งที่ทางกรมการปกครองเนี่ยได้เฝ้าระวังไว้แล้วตั้งแต่ก่อนเริ่มดำเนินการ เพราะว่าพฤติกรรมแบบนี้ ในจังหวัดตามตะเข็บชายแดนเนี่ย ก็ก็มีมีการเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนมีเรื่อง สี่แสน กว่าคนนี้อยู่แล้วแล้วเราก็ ทั้งในเรื่องของการ เฝ้าระวังประกาศในเรื่องของการห้ามแล้วก็จับกุม นะระดับข้าราชการเนี่ยมีก็โดนปลดออกไล่ออกทุกปีอยู่แล้วนะครับระดับผู้นำท้องที่ผู้นำชุมชนอะไรต่างๆก็ ถ้ามีการเอ่ยถึงมีหลักฐานเนี่ยเราก็ดำเนินการทางวินัยทางอาญาเป็นประจำทุกปีปีหนึ่งเป็นจำนวนมากๆอยู่แล้วนะครับสำหรับเรื่อง สี่แสน กว่าคนเนี่ยก็เป็นที่คาดการไว้แล้วที่ว่าอาจจะเกิดการหาประโยชน์เกิดขึ้นนะครับมีการประกาศอย่างชัดเจน ตั้งแต่ท่านอธิบดีท่านที่แล้วแล้วว่ามันไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆนอกจากค่าธรรมเนียมร้อยกว่าบาทนะฮะแล้วก็ไม่ให้หลงเชื่อ ว่าใครจะมาอ้างว่าเป็นนายหน้าเป็นโบรกเกอร์อะไรต่างๆเนี่ยไม่ไม่ต้องเลยท่านเดินมาที่ว่าการอำเภอตามปกติเลยนะครับ ก็จะ หลังจากที่ มติครม.ออกเนี่ยต้องบอกว่า สี่แสน กว่าคนเนี่ย มันจะไปกระจุกตัวอยู่ที่บางอำเภอเท่านั้น อย่างเช่นที่เชียงใหม่เนี่ย แปดหมื่นแปดพัน คนก็ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของตัวเลขทั้งอำเภอทั้งทั้งทั้งประเทศนะจังหวัดอื่นไม่มีนะมันก็จะมีเชียงใหม่ตากอะไรพวกเนี้ย แล้วก็อย่างที่ฝางที่ท่านสสมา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 คุยกันเนี่ย ก็มีถึง สองหมื่น กว่าคนก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเชียงใหม่อีกมันก็เยอะ ฝางเนี่ยเป็นอำเภอที่มีประชากรประมาณเกือบแสนคน งานประจำทุกวันเนี่ย ก็เยอะล้นมืออยู่แล้วนะครับแต่ว่า วันนี้มีงานของของสัญชาตินี้มาอีก เราก็จะรับได้เพิ่มอีกประมาณร้อยคนต่อวันซึ่งผมยังว่าเขา ต้องต้องรอบคอบนะต้องต้องถูกต้องรวดเร็วควบคู่กับความรอบคอบเพราะว่ามันมีในเรื่องของทั้งในเรื่องของ Service Mind ที่ต้องให้บริการอย่างรวดเร็วควบคู่ไปกับความมั่นคงของชาติในเรื่องของ Security ต้องต้องทำให้สมดุลนะครับ ก็ ไอเรื่องของการประกาศว่า ไม่ให้จ่ายเนี่ยประกาศไปตลอดต่อเนื่องนะครับแต่ว่าถ้าถ้าท่านใดไปถูกหลอกในเรื่องว่า จะหมดเขตภายในสามสิบกันยายนหกแปดนี้อย่าเชื่อนะครับมติครม.เนี่ยมี สำหรับเวลาดำเนินการเรื่องนี้มีจนถึงมิถุนายนหกเก้า นะครับแล้วเรามีการประเมินกัน อ่าเป็นระยะระยะว่า มัน ระยะเวลากับจำนวนคนลูกค้าประชาชนที่มามาใช้บริการเนี่ยมันแมทชิ่งกันไหมมันมันสัมพันธ์กันไหม ถ้าเราไปกำหนดมิถุนายนหกเก้าแล้วมันเสร็จก็คือจบแต่ถ้าดูแล้วมันทำงานล้นมือแล้วมันก็ยังไม่จบเนี่ย ก็ทางกรมปกครองก็จะได้นำเสนอครม.เนี่ยนำเสนอท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพื่อนำเสนอครม.ในเรื่องของการขยายออกเวลาออกไปได้อันนี้เป็นความรับผิดชอบของทางราชการครับซึ่งซึ่งเราเราเราดูอยู่แล้วเราก็มีการประเมินอยู่นะครับ มีประเด็นอะไรอีก
เอ่อ
นะ
การตรวจสอบข้อเท็จจริงใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
แล้วที่จริงเรื่องไหนเอ่ย
กรณีที่มีการ
ผมได้ส่งไอ้ส่วนปราบปรามการทุจริตนะครับจากสำนักทะเบียนเนี่ยลงไปแล้ว ลงไปก่อนที่จะมีข่าวจากทางท่านสสมาบอกอีกนะเพราะเราเราได้ยินอยู่จากการทำงานในพื้นที่ร่วมกับส่วนราชการอื่นๆเนี่ยนะครับก็ก็ก็มี มีแล้วก็แต่อย่างนี้ ต้องต้องขอให้ หนึ่งไม่ให้จ่ายแหละดีที่สุดมันถูกต้องมันจบแต่แรกแต่ผู้ที่บอกว่าจ่ายเนี่ยก็ต้องให้ข้อมูลนะ อ่าผม พร้อมดำเนินการทันที อ่าไม่ ไม่ ไม่ปราณีเอาว่างั้นเถอะถ้าหากินกับ พี่น้องประชาชนหากินบนความมั่นคงของชาติเนี่ยอันนี้ไม่คุยกันอีกแล้วนะอันนี้ชัดเจนครับจะทำให้เร็วที่สุดครับ พี่แอมมีอะไรบ้าง
มีมีมีค่ะแป๊บนึงกำลัง เปิดเปิดเปิดโทรศัพท์อยู่
อืม
อ่า พอดีมีเมื่อเช้าล่าสุดเกิดอ่า อ่ามีหลักฐานนะคะเป็นแบงค์ที่จ่ายนะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่เองก็สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบแต่ว่าเรามี คนที่ยืนยันหลักฐานว่าถูกเรียกรับเงินเมื่อวานตอนเย็นนี่เองค่ะที่พื้นที่อำเภอฝางนะซึ่งก็ได้มีการแจ้งทางท่านผู้ว่าให้ผู้ปฏิบัติการพิเศษไปเข้าดำเนินการแล้วแต่พอดีตอนเช้าติดขัดเรื่องข้อกฎหมายก็เลยเข้าไปตรวจสอบไม่ได้ผู้ว่าก็เลยมีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแต่ตอนตอนนี้มีการข่มขู่มีเจ้าหน้าที่ปกครองรายนั้นนะคะมีการข่มขู่ผู้เสียหายด้วยว่าเรื่องที่ที่มีการนำ มีการหลักฐานมีธนบัตรอะไรต่างๆแล้วอันนี้ เหตุการณ์ตรงนี้ค่ะทางกรมการปกครองจะสามารถที่จัดการในการดำเนินการในการ ทั้งจับกุมตรวจสอบเพื่อความเป็นธรรมยังไงบ้างคะ
คือถ้ามีหลักฐานทั้งธนบัตรหรือการจ่ายเงินหรือพยานอ้างถึงชัดเจนเนี่ยก็ดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถคือเจ้าหน้าที่ดำเนินการอะไรไม่ได้เมื่อเช้าขณะที่ประสานงานตั้งแต่เมื่อวานเย็นแล้วแต่สุดท้ายพอเข้าไปในพื้นที่ก็ไม่สามารถที่จะใช้กฎหมายตรงไหนเข้าไปดำเนินการตรวจสอบแล้วยังมีการเรียก
อืม
เจ้าหน้าที่ปกครองรายนั้นมาที่อำเภอให้นายอำเภอเป็นคนสอบซึ่งเรายังไม่ทราบเลยว่า เส้นทางของเรื่องนี้ค่ะมีใครเกี่ยวข้องบ้างอันนี้มันจะเลยเกิดความไม่เป็นธรรมแล้วก็ผู้เสียหายล่าสุดเนี่ยเพิ่งรับโทรศัพท์ว่าถูกข่มขู่ว่าว่าให้ไปปฏิเสธว่าไม่ได้มีการจ่ายเงินไม่งั้นจะไม่ให้อยู่ในหมู่บ้าน
อืม <laughs> ไม่มีพื้นที่ใดในประเทศไทยที่กฎหมายเข้าไปไม่ถึง แล้วก็ถ้าเกิดเหตุข่มขู่ขนาดนี้ ผมไม่ยอมแน่นอนนะครับบอกมาเลยนะฮะ ไปพบท่านนายอำเภอถ้าไม่มั่นใจเดี๋ยวผมจะบอกท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ไปดูด้วยตัวเองอ่ะ
เรื่องนี้ทราบเรื่องแล้วเพราะว่าประสานกับท่านผู้ว่าตั้งแต่
ไม่ไม่มีเหตุนี้เกิดขึ้นแน่นอนการขู่ขนาดนั้นเนี่ยผมไม่ยอมหรอกครับ
แล้วพยายามที่จะเรียกเนี่ยพยานเราเนี่ยไปที่อำเภอตอนนี้เราก็เลยเราก็เลยคุยให้เขาเอ่อเอ่อกลับมาที่บ้านอยู่แล้วก็มีการขู่แบบว่าเออเดี๋ยวจะเข้าไปคุยที่บ้าน
อ่า ถ้ามันเป็นเรื่องจริงโดนหลอกจริงโดนรีดเงินจริงเนี่ยไม่ต้องกลัวครับผมผมรออยู่ฮะ
ก็ก็มีมีมีหลักฐานมีเป็นเงินที่เอาไปจ่ายไปแล้วแต่สุดท้ายคือไม่มีกระบวนไม่มีกระบวนการในการที่จะเข้าไปตรวจสอบได้จริงอะค่ะท่านอธิบดี
พามาเลยครับ อ่าตอนนี้อ่าผมขอให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยไปพร้อมหน่วยตรวจสอบต่างๆเนี่ยไปไปหาหลักฐานและ ดำเนินคดีอยู่แล้วอยู่ในพื้นที่ครบเลยครับหลายหน่วยมากเลยอ่าถ้าถ้ามันใช่มันจริงเนี่ยเดี๋ยวเจอแน่นอนครับ
เดี๋ยวท่านอธิบดีกรุณารับชื่อผู้เสียหายเอาไว้ด้วย
อ่า ได้เลยได้เลยครับยินดี
ก็ก็เนี่ยรอรอที่จะคุยตรงนี้อยู่เพราะว่าเราประสานงานสุดท้ายเนี่ยตอนนี้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะจนตอนเช้าก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปดำเนินการต่างๆได้เขาอ้างว่าไม่มีหมายจับบ้าง นี่ก็ขนาดมีตำรวจเข้าไปคุยด้วยนะคะ มี ท่านอะไรนะผู้ว่าก็ส่งปลัดเข้าไป
อ่ากลางคืนไม่ว่าวันนี้กลางวันแสกๆเดี๋ยวทำได้เลยนะครับอ่าทำเลย อ่าพี่ยามให้ชื่อผมเดี๋ยวผมจะเช็คกับท่านผู้ว่าอีกทีว่าดำเนินการไปถึงไหนละนะ
ค่ะ
ยินดีครับ
ทั้งชื่อทั้งหมู่หมู่บ้านแล้วก็อะไร
มา มาเลยครับยินดี ท่านใดมีอีกไหม มีเคสไหนอีกพี่ยามหรือเคสนี้เคสเดียวกัน
แค่นี้แต่ว่าเดี๋ยวยังจะคุย กับท่านอธิบดีแยกนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวไปคุยกัน ครับ นะ
จะตอบก่อนได้ไหม
อ่า คุยตรงนี้อ่ะ คุยตรงนี้หรือคุยตรงไหน
งั้นก็งั้นทางนี้เรียบร้อยงั้นผมผมเรียบร้อยนะฮะ
ได้ค่ะ
ก็ก็อย่างก็ก็อย่างนี้ครับก็จะมีอีกกรณีหนึ่งที่ผมฝากไว้นิดนึงฮะก็คือว่า สี่แสนกว่าคนเนี่ยจะมีสามแสนกว่าคนเนี่ย จะมีแสนกว่าคนเนี่ยที่ได้สัญชาติเลยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรไทยส่วนอีกสามแสนกว่าคนเนี่ยเขาจะได้ใบถิ่นที่อยู่ครับแล้วก็ในห้าปีข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะมาดำเนินกระบวนการซึ่งเป็นไปตามกฎหมายนะครับในการขอสัญชาติในอีกห้าปีก็จะถูกข่มขู่ครับว่าเดี๋ยวอีกห้าปีเนี่ยถ้าไม่ยอมจ่ายเดี๋ยวฉันจะไม่เซ็นให้เธอนะ
ไม่ได้
นะแล้วนึกภาพนะคนเหล่านั้นน่ะเขาอยู่ในหมู่บ้านเขาถูกกดขี่ถูกขู่เข็น
หลักฐานมันมี หืม
มาโดยตลอดเนาะซึ่ง
อืม
ก็ต้องขอบคุณนะครับทางทางทางท่านอธิบดีด้วยก็ท่านก็รับไปว่าก็ถ้ามีพฤติการเช่นนั้นเนี่ยก็จะจะจัดการนะครับเมื่อกี้ทางท่านอธิบดีก็ยังก็ยังบอกว่าแล้วคนเหล่านั้นมั่นใจได้อย่างไรว่าอีกห้าปียังจะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่นะถ้าถ้าถ้าเกิดยังมีพฤติการเหล่านี้ก็อาจจะต้องให้พ้นจากตำแหน่งด้วยซ้ำไปถ้ามีหลักฐานนะครับก็วันนี้ก็ผมขอบพระคุณนะทางท่านอธิบดีมากเมื่อกี้ได้หารือนะท่านก็มุ่งมั่นมากแล้วท่านก็รู้สึกว่าท่านท่านไม่โอเคนะครับกับกับเรื่องนี้นะครับก็ทางทางผมเนี่ยก็ต้องขอบพระคุณทางทางท่านอธิบดีมากนะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับยินดีครับก็มาจากเชียงเชียงใหม่แล้วด้วยด้วยครับเนี่ย
ครับพี่ ครับพี่เจอกันพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่
ก็เท่านี้นะครับ
ท่านครับสวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ต้นไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปขอ
ได้ได้ได้
ครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรต้องการ
พอดีเพิ่งเพิ่งออกอันนี้ค่ะขออนุญาตค่ะ
นะครับก็ทางพี่แยมก็ติดตามเรื่องนี้อย่าง ไม่ปล่อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างของพี่แยมเองก็ได้มีข้อมูลนะครับจากทาง พี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับที่ นะครับถูกเรียกรับเงินนะครับก็มีนอกจากเรียกรับเงินเนี่ยยังมีการ ข่มขู่กันด้วยนะครับก็อย่างที่ในตอนนี้พี่แยมก็เลยเดินทางไป คุยโดยตรงนะครับกับอธิบดีกรมการปกครองเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้เนอะเดี๋ยวอีกทีหนึ่งนะครับไปกด ติดตามกันไว้นิดนึงนะครับเพราะ ในอีเวนต์ต่อไปนะครับในช่วงบ่ายครึ่งนะครับก็คือทาง กรรมาธิการมาตรการเมืองนะครับวันนี้จะเริ่มมีการถกคุยกันในนัดแรกนะครับแนวทางการทำรัฐธรรมนูญนะครับ หลังคุณอนุทินเป็นนายกนะครับก็จะมีตัวแทนจากทางพรรคเพื่อไทยนะครับพรรคประชาชนนะครับพรรคภูมิใจไทยนะครับเข้าไปร่วมกันในวันนี้นะครับช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์นะครับอย่าลืมสนับสนุนช่องเราให้ยังคงทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนเจ้านายทุกคนต่อไปได้ด้วยภาพคมชัดที่สุดในไทยแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันการถ่ายกรรมาธิการยาวๆนะครับวันนี้ไปดูกันว่าจะมีใครมีเม็ดอะไรนะครับภูมิใจไทยมันไว้ใจได้ไหมนะครับหรือพรรคส้มมันไว้ใจได้ไหมเพื่อไทยมันไว้ใจได้ไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าใคร จะเม็ดเยอะนะครับในวันนี้นะครับสำหรับนัดแรกนะครับในการหารือ เรื่องเปิดทาง ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับไลค์แชร์สนับสนุน channel เราให้ยังคงทำงานรับใช้ทุกคนต่อไปได้ด้วยนะครับ นะครับอย่าให้ผมโถพี่บ่อยๆเมื่อกี้ยังโถพี่อยู่เลยนะครับพี่เออขอบคุณทุกคนด้วยครับผมสวัสดีครับ